ช่วง Show Off วันนี้มาชมภาพเบื้องหลังการสัมภาษณ์จากพี่เอกตากล้อง สัมภาษณ์กันแบบสดๆ
แค่ รู้รู้
วันนี้ถามจริง ลงลงสนามปุ๊บ ทำทำไงกับลูกบอลดี
ก็เตะครับ
จะเอาเอาเข้าประตูเลยไหม
ก็เตะครับ
จะเอาเอาเข้าประตูเลยไหม
ไม่ไม่รู้ครับ
หรือว่าตามแผนโค้ชบอกเลี้ยงส่งตาม
ตามตามแผนครับเลี้ยงส่ง
ตามแผนโค้ช
ตามตามแผนครับเลี้ยงส่ง
ตามแผนโค้ช
ตามแผนโค้ชบอกเลี้ยงส่งตาม
แผนแผนอะไรนะ
เลี้ยงส่ง
แผนแผนอะไรนะ
เลี้ยงส่ง เลี้ยงส่ง
เขาเรียกอะไรอ่ะพี่ก็ใช้ศัพท์ไม่ถูกแผน
ยังไงครับ
แผนที่เราซ้อมซ้อมกันไว้
ก็เล่นตามเขาแหละครับ
สูตรสูตรอะไรนะสี่อะไรนะ
เลี้ยงส่ง ยิง สี่สองสามหนึ่ง
สี่สองสามหนึ่ง และไอ้เมื่อวานที่ที่ไอ้ที่สอนกันมันเขาเรียกอะไรนะชิ่งกันอะ
Small size game ครับ
ไอ้ที่ชิ่งกันตอนที่อยู่ที่ฝนตกอะนะ เรียกอะไรนะ
Small size game
small size game อ๋อ เพราะพี่ดูแล้วเออมันน่าสนุกนะเพราะมันกระชับพื้นที่ดิ ใช่ไหมตั้ม
แต่มันเล็กเกินไปมันก็โดนเตะบ่อยครับ
ไม่ใช่พูดถึงบนเราลงสนามจริงมันอาจจะไม่อย่างนั้นก็ได้ใช่ไหมแต่เราชิ่ง
ครับครับ
เราชิ่งกัน หาพื้นที่วิ่งสลับอย่างเงี้ยพูด
แต่เวลา แต่เวลาเล่นอย่างนี้จนชินแล้วเจอ เจอกว้างๆมันก็เหนื่อยพี่
ก็สนามมันก็ใหญ่อยู่
แต่ใหญ่ๆครับ
ก็ต้อง speed เพิ่มไงใช่ไหม
ครับ
ไหนมาดูสิรุ่นไหน แต่รุ่นนี้รุ่นนี้ไม่มีแล้วรุ่นหาซื้อลำบากหมดแล้วไม่มีอีกแล้ว
เจอรุ่นเนี้ย
โอ้ยนี่จะอุ่นหนากว่าอันนี้บางรุ่นนี้บางเฉียบ
<laughs> เอา
เอาเทียบกับพี่เขาเลยเอา
เหมือนกันอ่ะ
โอ้ย
เจ๋งว่ะ
มันบางมันจะต้องระวังมันหน่อยแต่มันทนนะเสียงดังเหมือนกัน
นี่นี่ ใช้บีบีแล้วผมอ่ะ แค่ ใช้บีบีแล้วผมอ่ะ แค่
แผนแผนอะไรนะ
เลี้ยงส่ง
วันนี้ถามจริง ลงลงสนามปุ๊บ ทำทำไงกับลูกบอลดีถ้าลงสนาม
ก็เตะครับ
จะเอาเอาเข้าประตูเลยไหม แผนแผนอะไรนะ
เลี้ยงส่ง
ถามทุกคนนะวันนี้พี่ถามทุกคนแต่โดนคนแหละ
กี่เม็ดนะครับ ไม่รู้พี่
แล้วแต่สถานการณ์
ครับ
เดี๋ยวดูโค้ชบีฟอีกที
ครับ
เดี๋ยวที่ตอนบีฟพี่เข้าไปด้วยฟังแต่โค้ชไม่ต้องมาดูพี่ก็เดี๋ยวพี่ไปด้วย โค้ชลูก เราก็จะเล่นแต่เราเล่น
ครับ
มันวันนี้ถามจริง ลงลงสนามปุ๊บ ทำทำไงกับลูกบอลดี ถ้าลงสนาม
ก็เตะครับ
จะเอาเอาเข้าประตูเลยไหม
พรุ่งนี้เรามาพบกับคมสันถนอมแนวหรือตั้ม เวลาว่างจากการฝึกซ้อมของตั้มทำอะไรบ้างไปชมกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ